ถ้าไม่เป็นการรบกวนพี่ๆมากเกินไป รบกวนช่วยกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ กดเลยครับ กดเลย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LongMaDu ค่ะ วันนี้เราจะเดินทางกันออกไปแคมปิ้งอีกแล้วค่ะ เราเดินทางตรงสู่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เราเดินทางออกจากกรุงเทพมาก็ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ระยะทางโดยประมาณ 200 กิโลเมตรค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปแคมปิ้งริมแม่น้ำเพชรบุรีกันที่ NS Camp แก่งกระจานค่ะ ที่นี่เป็นลานเล็กๆ แต่คุณภาพไม่เล็กเลยบุ้งอยากให้เพื่อนๆลองมาดูค่ะว่าลานนี้จะเจ๋งแค่ไหนค่ะสำหรับสภาพอากาศวันนี้ก็สดใสดีค่ะ แดดมีไม่ร้อนมากอากาศกำลังดีเย็นๆสบายเลยค่ะ เหมาะกับการแคมปิ้งเป็นที่สุดเลยค่ะ วันนี้เราจะไปแคมปิ้งเพื่อรับอากาศเย็นๆกันริมแม่น้ำก่อนไปชมอย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลาน NS Camp แก่งกระจานค่ะ ตอนนี้เดินทางอีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราพาทุกคนเดินทางกันมาถึงที่ NS Camp แก่งกระจานเรียบร้อยแล้วค่ะ และยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงรีวิวลานกางเต็นท์ค่ะ เดี๋ยววุ้มจะพาทุกคนเดินชมรอบๆลานค่ะ ว่าลานที่นี่บรรยากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปดูกัน เริ่มจากทางเข้าลานค่ะ ทางเข้าลานเนี่ยเรา point GPS มาได้เลยค่ะว่า NS Camp แก่งกระจานค่ะ GPS ก็จะพาเราวิ่งทางถนนดำมาเรื่อยๆ พอเข้าตรงที่เป็นทางลูกรัง แนะนำให้ดูป้ายนะคะ NS Camp เนี่ยจะมีป้ายนำทางเรื่อยๆเลยค่ะ เราตามป้ายมาค่ะ เพราะถ้าตาม GPS มันจะพาเข้าไปอีกทางหนึ่ง ตามป้ายมาเรื่อยๆสุดทาง แล้วก็จะมาเจอกับ NS Camp ตรงนี้เลยค่ะ เป็นทางลูกรังเข้ามาประมาณสัก 500 เมตรค่ะ ขับไม่ยากค่ะ ก่อนถึงป้ายลานเราก็จะเจอกับลานจอดรถตรงนี้ค่ะ บริเวณลานจอดรถตรงนี้เนี่ยเราสามารถจอดเทียบเพื่อดูลานได้เลยค่ะ ลานก็จะอยู่ด้านล่างตรงนั้นเอง มาถึงตรงนี้ ก็จะเจอกับป้ายลานค่ะ เป็นป้าย NS Camp อันใหญ่เลย ขับรถเข้ามาตรงนี้ก็ได้ค่ะ ด้านในยังพอมีที่จอดรถที่สามารถจอดได้อีกค่ะ เราจะเจอกับอาคารสำนักงานซึ่งเป็นจุดเช็คอินค่ะ ที่นี่สามารถเช็คอินได้ตั้งแต่เที่ยงตรงถึง6โมงเย็นนะคะ เช็คอินตรงนี้เรียบร้อย เราก็สามารถขยับเอารถเข้ามาจอดตรงนี้ได้ค่ะ บริเวณตรงนี้ก็จอดรถได้อีกหลายคันเช่นเดียวกันค่ะ ที่จอดรถตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นแบบหินค่ะ จอดง่ายสบายๆค่ะ ถัดจากตรงที่จอดรถติดกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำค่ะ ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆค่ะ ห้องน้ำก็จะมีให้บริการ1จุดค่ะ อาคารห้องน้ำจะอยู่ด้านหน้าลานเลย แบ่งเป็น2ฝั่งชายและหญิงค่ะ ด้านละ4ห้อง ซึ่งใน4ห้องนี้เนี่ย2ห้องจะเป็นห้องอาบน้ำ อีก2ห้องจะเป็นห้องสุขา ไปเดี๋ยวผมพาไปดูกันค่ะ มาดูห้องน้ำฝั่งผู้หญิงกันก่อนค่ะ เราเดินเข้ามาด้านหน้าเราก็จะเจอกับเก้าอี้สำหรับนั่งคอยแล้วก็วางของค่ะ ด้านนี้ก็จะเจอกับอ่างล้างหน้าพร้อมกระจก แล้วก็ที่นี่จะมีบริการเป็นสบู่ล้างมือไว้ให้ด้วยนะคะ สบู่ล้างมือใช้ได้จริงๆค่ะ มีสบู่จริงๆ ขยับมาตรงนี้ ก็จะเป็นส่วนของห้องสุขาและห้องอาบน้ำค่ะ ด้านหนึ่งเนี่ยถูกแบ่งนะคะ ก็คือด้านนี้จะเป็นห้องสุขาค่ะ ห้องสุขาที่นี่เป็นระบบชักโครกค่ะ พร้อมสายชำระ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ให้บริการทุกห้องเลยค่ะ ขยับมาดูที่ห้องอาบน้ำกันบ้างค่ะ 2ห้องด้านนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำที่นี่เป็นแบบฝักบัว ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีเป็น ชั้นวางสบู่ แล้วก็ จะมีราวแขวนผ้าเช็ดตัวให้ด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำก็โปร่งๆค่ะ สะอาดสะอ้านดีค่ะ ด้านของห้องน้ำผู้ชายก็จะถูกแบ่งออกเป็น 4 ห้อง 2 ห้องเป็นห้องอาบน้ำอีก 2 ห้องก็จะเป็นห้องสุขาเช่นเดียวกับฝั่งผู้หญิงค่ะ มีเก้าอี้นั่งคอย อ่างล้างหน้า แต่ห้องน้ำผู้ชายของที่นี่จะไม่มีโถปัสสาวะนะคะ ขยับมาจากอาคารห้องน้ำค่ะ ด้านนี้เราจะเจอกับบริเวณจุดทิ้งขยะค่ะ ซึ่งจุดทิ้งขยะเนี่ยจะถูกกั้นด้วยตะแกรงเอาไว้เรียบร้อยกันสัตว์มาคุ้ยเขี่ยค่ะ แล้วก็จะมีจุดล้างภาชนะอยู่บริเวณนี้ 2 ซิงค์ค่ะ ที่นี่มีบริการฟองน้ำล้างจานกับน้ำยาล้างจานไว้ให้ด้วยนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ ขยับมาอีกหน่อยนึงค่ะ เราจะเห็นบ้านหลังเล็กๆด้านหน้าตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดให้บริการเสื้อชูชีพ และห่วงยางสำหรับเล่นน้ำค่ะ ใครจะเล่นน้ำบริเวณแม่น้ำเพชรบุรีที่อยู่ด้านหน้าลานแนะนำให้ใส่ชูชีพทุกท่านนะคะ เพราะว่าน้ำค่อนข้างไหลแรงเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้มีห่วงยางให้ใช้บริการด้วย นอกจากจะมีชูชีพกับห่วงยางเนี่ยที่นี่ยังมีเรือคายักให้เราพายเล่นด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศริมน้ำของลาน NS Camp แก่งกระจานค่ะ สวยงามมากๆ มีต้นไม้ที่โน้มลงไปในน้ำแล้วเขาผูกเปลน่ารักน่ารักไว้ด้วยค่ะ น้ำที่นี่ใสมากๆค่ะ เขื่อนที่นี่จะปล่อยน้ำลงมาเป็นเวลานะคะ ช่วงที่น้ำยังไม่ปล่อยก็จะลงแห้งกว่านี้ค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ปล่อยออกมาแป๊บเดียวเราก็จะได้เห็นน้ำใสๆไหลแรงอย่างนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ การจะมาเข้าพักที่นี่อะค่ะ แนะนำให้จองมาก่อนล่วงหน้านะคะ ค่าบริการการเข้าพักเนี่ยถูกมากค่ะ ราคาอยู่ที่แค่คนละ 120 บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเด็กเนี่ยอายุ 12 ปีลงไปไม่คิดเงินค่ะ ไม่มีค่าบริการราคาดีมากๆเลยสำหรับการมานอนปิกนิกฟังเสียงน้ำไหลธรรมชาติฟินๆตรงนี้ค่ะ อีกอย่างช่วงนี้แก่งกระจานอากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้มาลองกางเต็นท์ที่นี่กันค่ะ NS Camp แก่งกระจาน ตอนนี้มุกก็พาเพื่อนๆดูรอบลานกางเต็นท์ NS Camp แก่งกระจานเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างที่บอกว่าที่นี่เป็นลานเล็กๆค่ะ ขนาดที่รับต่อวันไม่เกิน 15 เต็นท์เท่านั้นค่ะ แต่บรรยากาศดีมาก อย่างที่บอกลานเล็กแต่คุณภาพไม่เล็กเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันอีกทีในช่วงสรุปรายละเอียดของลานกางเต็นท์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงสรุปรายละเอียดลานกางเต็นท์ค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ NS Camp แก่งกระจานค่ะ วิวสวยๆด้านหลังของบุ้งนี่คือแม่น้ำเพชรบุรีค่ะ ที่ไหลลงมาผ่านเขื่อนแก่งกระจานสวยงามและบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะลานนี้เป็นลานเล็กๆค่ะ รับจำกัดแค่วันละไม่เกิน 15 เต็นท์เท่านั้นค่ะ ค่าบริการกางเต็นท์อยู่ที่ผู้ใหญ่คนละ 120 บาท ส่วนเด็กอายุ 12 ปีลงไปไม่คิดค่าบริการค่ะ ดีมากๆเลย ส่วนใครต้องการเหมาลานราคาเหมาจะอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ จำกัดจำนวนที่ไม่เกิน 20 ท่านค่ะ เวลาเช็คอินของที่นี่จะอยู่ตั้งแต่เที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ส่วนเวลาเช็คเอาท์จะอยู่ที่เวลา 11 โมงครึ่งค่ะ ที่ลานนี้นะคะ สัญญาณโทรศัพท์ AIS และ True เต็มดีค่ะ เน็ตเร็วแรงสามารถติดต่อสื่อสารได้สบายๆมากเลยค่ะ สัตว์เลี้ยงสามารถเข้าพักได้ ที่นี่มีปลั๊กไฟให้พ่วงต่อมาใช้ในเต็นท์ด้วยนะคะ แนะนำสายต่อพ่วงปลั๊กสัก 5-10 เมตรก็เอาอยู่ค่ะ มีจุดต่อพ่วงค่อนข้างถี่เลยทีเดียวค่ะ ร้านนี้อนุญาตให้ใช้แอร์นะคะ ขนาดไม่เกิน 9,000 BTU ค่ะ มีค่าบริการเพิ่มอีกเครื่องละ 200 บาทต่อคืนค่ะ แต่จำกัดไม่เกิน 4 เครื่องต่อวันเท่านั้นนะคะ เนื่องจากกำลังไฟฟ้าไม่พอค่ะ ที่ลาน NS Camp อนุญาตให้ทำอาหารหน้าเต็นท์ได้นะคะ แต่ก็เหมือนลานอื่นๆค่ะ ปิ้งย่างต้องมีตัวรองใต้เตาค่ะ เพื่อไม่ให้หญ้าเสียหายค่ะ ไม่สามารถจุดไฟบนพื้นหญ้าได้ แต่เหมือนเดิมว่าถ้าใครไม่อยากทำอาหารลานนี้สามารถสั่งอาหารตามสั่งจากด้านนอกเข้ามาได้ค่ะ หรือหมูกระทะก็มีนะคะ หมูกระทะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ชุดละ 390 บาทเท่านั้น เวลาสำหรับการสั่งอาหารจากด้านนอกเข้ามาถึงแค่ 6 โมงเย็นนะคะ NS Camp เป็นอีกหนึ่งฉายาที่บุงให้ว่าลานดีมีเซเว่นค่ะ ลานนี้เซเว่นเดลิเวอรี่มาถึงค่ะ สามารถสั่งได้เลย ที่นี่เนี่ยอยู่ติดแม่น้ำเพชรบุรีค่ะ ดังนั้นใครอยากลงเล่นน้ำใสๆเนี่ยสามารถลงได้นะคะ แต่แนะนำให้ใส่ชูชีพทุกคนค่ะ ลานนี้มีบริการให้ยืมเสื้อชูชีพฟรี มีห่วงยางให้เล่นด้วย แล้วก็ยังมีเรือคายักให้พายเล่นอีกด้วยค่ะ ลานนี้ยังไม่มีอุปกรณ์เต็นท์ต่างๆให้เช่านะคะ เช่นเดียวกันกับร้านของชำหรือร้านเครื่องดื่มก็ยังไม่มีให้บริการค่ะ แนะนำให้ซื้อติดมือเข้ามา หรือถ้าใครมาถึงลานแล้วลืมอะไร สั่งเซเว่นได้ค่ะ มี Delivery ห้องอาบน้ำของที่ลานจะอยู่บริเวณติดกับลานจอดรถด้านหน้าลานนะคะ มีให้บริการ 1 จุดค่ะ ซึ่งเป็นอาคารแบ่งแยกหญิงชายซ้ายขวาค่ะ มีให้บริการห้องสุขาด้านละ 2 ห้อง แล้วก็ห้องอาบน้ำด้านละ 2 ห้อง ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ที่นี่มีจุดทิ้งขยะแล้วก็จุดล้างภาชนะอยู่ติดกับบริเวณอาคารห้องน้ำเลยค่ะ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดของ NS Camp แก่งกระจานค่ะ ร้านเล็กๆที่คุณภาพไม่เล็กเลยค่ะ ใครอยากจะมากางเต็นท์บรรยากาศดีๆ ริมแม่น้ำ private private รับจำนวนเต็นท์ไม่เยอะ แนะนำมาที่นี่เลยค่ะ สามารถติดต่อจองได้จากทางหน้าเพจ Facebook ของ NS Camp แก่งกระจานได้เลยค่ะ และเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกครั้งในช่วงครัวแคมป์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงครัวแคมป์ค่ะสำหรับเมนูครัวแคมป์ยามเย็นของบุ้งวันนี้ เรานำเสนอเมนูบาร์บีคิวหมูค่ะ เรามาดูส่วนผสมของบาร์บีคิวหมูวันนี้กันก่อนค่ะสำหรับเนื้อหมูบุ้งเตรียมมาเป็นหมูส่วนสันในค่ะ หั่นมาเป็นชิ้นแบบ ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีพอดีลองกะดูค่ะว่าอยากได้บาร์บีคิวไหมขนาดไหนก็จัดการเลยค่ะ แล้วเครื่องปรุงที่จะมาหมักหมูเราจะเตรียมซอสบาร์บีคิวค่ะ อันนี้เป็นซอสบาร์บีคิวแบบสำเร็จรูปที่ซื้อได้จากในซูเปอร์มาร์เก็ตเลย แล้วก็มีเกลือกับพริกไทย ผักต่างๆค่ะสำหรับเสียบบาร์บีคิวก็ทั่วไปค่ะพริกหวานหรือใครอยากได้แบบเผ็ดหน่อยก็ใช้พริกหยวกพริกชี้ฟ้าก็ได้ค่ะมะเขือเทศบุ้งเลือกมาเป็นมะเขือเทศเชอรี่ค่ะ แล้วก็มีหอมใหญ่มีสับปะรด ผักเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ส่วนไม้สำหรับเสียบบาร์บีคิวอยู่นี่ค่ะ ไม้สำหรับเสียบบาร์บีคิวเนี่ย บุ้งเอาไปแช่น้ำเอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อกลางวันค่ะ เพื่อให้ไม้เนี่ยมันอิ่มน้ำเวลาย่าง ไม้จะได้ไม่ไหม้ค่ะ โอเค เรามาเริ่มการหมักหมูกันค่ะ หมูวันนี้บุ้งจะหมักโดยใช้ซอสบาร์บีคิว ที่เราเตรียมมานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปใน หมูเลย ประมาณหนึ่งตามปริมาณหมูที่เรามีค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมตัวพริกไทยเพิ่มลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้ได้รสชาติจัดจ้าน นี่ ใส่เกลือนิดนึง เพราะว่าซอสบาร์บีคิวออกรสหวานค่ะ เวลาเราทาซ้ำมันจะได้ไม่หวานเจี๊ยบ คลุกค่ะ คลุกซอสกับหมู ให้เข้ากัน นี่ แล้วเราก็ พักเอาไว้ ระหว่างที่รอซอสเข้าเนื้อเรามาเตรียมผักกันค่ะ เรามาเตรียมผักต่างๆที่จะใช้เสียบไม้บาร์บีคิวกันค่ะ บุ้งเริ่มจากการหั่นหอมใหญ่ก่อน ผักที่เราเตรียมไว้บุ้งเอาไปปอกเปลือกแล้วก็ล้างสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นใกล้เคียงกับหมูที่เราเตรียมไว้ค่ะ อย่าให้มันเล็กมาก เดี๋ยวเสียบแล้วมันจะหลุด นี่ แล้วบุ้งมี พริกหวานค่ะ เป็นพริกเขียว ก็หั่น ผักต่างๆเนี่ยเราหั่นชิ้นขนาดใกล้เคียงกันนะคะ เวลาเสียบออกมาจะได้ดูสวย พริกเขียวเสร็จแล้วก็ต่อด้วยพริกแดงค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะกับพริกเขียว เอาไส้ตรงกลางออกด้วยนะคะ หั่นค่ะ เป็นชิ้นเท่าๆกัน และมาต่อกันที่สับปะรดค่ะ สับปะรดนี่ แป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้บุ้งไปจัดการปอก ล้างสะอาดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดแกนกลางออก เตรียมผักเตรียมหมูที่เราจะเสียบไม้บาร์บีคิวเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาเสียบไม้กันค่ะ ไม้ก็ที่เราแช่น้ำไว้ที่บุ้งโชว์เมื่อต้นคลิปค่ะ เราเอาน้ำออกมันก็จะเปียกๆชื้นๆอย่างนี้แหละ แต่ดีแล้วค่ะ มันจะได้ไม่ไหม้ตอนที่เราย่างค่ะ เสียบสับปะรดลงไปก่อนเลย เสร็จแล้วก็ตามด้วยหัวหอมใหญ่ หมูค่ะ คราวนี้เราจะเสียบอะไรแล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ สลับสีไปเลยค่ะ ตามใจจะชวนเด็กๆมาช่วยกันเสียบด้วยก็ได้นะคะ น่าจะสนุกดีเหมือนกันค่ะ ปิดท้ายด้วย มะเขือเทศเชอรี่ค่ะ นี่เสร็จแล้วบาร์บีคิวที่บุ้งเสียบไม้เดี๋ยวเรามาเสียบต่อกันค่ะ ตอนนี้บุ้งเสียบบาร์บีคิวหมูของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปเราไปจุดเตากัน ตอนนี้บุ้งประกอบเตาปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตาใหม่เพิ่งเปิดใช้ครั้งแรกเลย เป็นครั้งแรกที่ใช้ด้วย ก็เอาถ่านมาเรียบร้อยค่ะ ถ่านที่บุ้งสั่งมาเอามาด้วยเป็นถ่านแบบไร้ควัน เขาบอกว่าไร้ควัน เดี๋ยวเรามา จุดถ่านเตรียมพร้อมเพื่อย่างบาร์บีคิวกันค่ะ ตัวนี้เป็นถ่านไร้ควันที่จุดง่ายมากค่ะ เราใช้เป็นไฟแช็กแบบหัวฟู่ พ่นลงไปตรงกลางอย่างนี้ ก็ติดแล้ว ง่ายมาก เปลี่ยนอุปกรณ์ค่ะ ไฟแช็กไม่ไหวค่ะ burner เลยดีกว่า เร็วกว่าทันใจค่ะ ตอนนี้ถ่านติดดีแล้วค่ะ ไม่มีควันดีจริงๆด้วย บุ้งสั่งเอาจากแอปส้มค่ะ search ไปว่าถ่านไร้ควัน โอเคเลยค่ะ ไม่มีควันแล้วก็ค่อนข้างจุดง่าย ตอนนี้บุ้งรอสักพักจนตะแกรงมันร้อนดีแล้วค่ะ คราวนี้เราจะเอาบาร์บีคิวเราขึ้นเตา ตอนนี้บุ้งเอาบาร์บีคิวของเราขึ้นเตาเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่างให้เสร็จทีละด้านนะคะ พลิกไปพลิกมาบ่อยๆ เดี๋ยวผักมันจะหลุดจากไม้เอาค่ะ เริ่มดูดีแล้วค่ะ มาพลิกบาร์บีคิวกัน ถ้าเราแช่ไม้ไว้ก่อนเห็นไหมคะ ไม้มันจะไม่ไหม้อ่ะ ดีจังเลย บุ้งไปเห็นเคล็ดลับเนี้ยค่ะ ตอนที่ search YouTube ดู เขาบอกว่า ไม้แช่เอาไว้ข้ามคืนยิ่งดีค่ะ เพราะว่าเนี่ยมันจะไม่ ติดไฟ เพราะบางทีเวลาเราย่างหมูเนาะ ก็ เหลือกลับมาแต่ไม้ท่อนเล็กนิดเดียว เพราะว่ามันไหม้ขาดไปซะหมดค่ะ โอเค ย่างกันต่อให้มันสุกถึงข้างในค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูมื้อเย็นของครัวแคมป์ของบ้านเราวันนี้ นี่คือบาร์บีคิวหมูเสียบไม้ค่ะ ใส่ผักสารพัดสี เด็กๆบ้านนี้ชอบพริกหวานค่ะ เดี๋ยวไงบุ้งขออนุญาตพาเด็กๆมาทานมื้อเย็นก่อน แล้วพรุ่งนี้จะตื่นเช้าเก็บภาพสวยๆของลาน NS Camp แก่งกระจานมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อรุณสวัสดิ์จาก NS Camp แก่งกระจานค่ะสำหรับอุณหภูมิเมื่อคืนอากาศเย็นสบายมากๆ มีเสียงน้ำไหลตลอดทั้งคืน ตอนเช้าก็บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ มีเสียงนกร้อง อยากให้เพื่อนๆมาลองกางเต็นท์ตั้งแคมป์กันที่นี่ดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะมากางเต็นท์ที่นี่สามารถติดต่อสอบถามได้โดยตรงที่เพจ NS Camp เลยค่ะ ติดต่อสอบถามทางหน้า Facebook มาได้เลย และสำหรับเราใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ บาย
เรายังมีคลิปอื่นๆให้ได้รับชมกันอีกด้วยนะคะ กดเลยค่ะ